ตาจั่งใดมาจั่งใดบัดนี้ วันนี้ก็เซย ฮู้แล้วก็เซยละบาดนี้ ฮู้แล้วบัด แต่ยังน้อยบ่คิดว่าเจ้าของสิได้มาได้ผัวฝรั่งอีหลีบาดนี้ นะคะ อันนี้ก็วัยเด็กน้อยเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ คือเว้าล่ะพี่น้อง เฮาได้แฟนรวยบ่รวยก็เกี่ยวกับวาสนาเฮาเด้ วาสนาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดก็อยากได้ผัวรวยทั้งนั้นล่ะเนาะ มันหากบ่ได้นี่แหล้ว เฮ็ดจั่งใด แข่งบุญนะแข่งได้ แข่งวาสนามันแข่งบ่ได้เด้ ลางคนก็เว้าให้เฮาแหน่ว่าเฮาได้ผัวฝรั่งบ่ร่ำบ่รวย เว้าให้เฮาได้ผัวบ่รวยซั่นซี้หั้นนะ คือบ่หาเอาคนรวยๆ ว่าซั่น มันบ่ได้แล้ว ไปหาจั่งใดล่ะ บ่ได้ง่ายๆ เด้คนรวย คนรวยเขาก็บ่เอาเฮาแล้ว วาสนาบ่มี สิ้นชะตาบ่ให้ ก็ต้องยอมรับแหละเนาะจ้ะ บ่รวย บ่รวยก็แม่นอยู่ดอกพี่น้อง สาวเดือน แต่ว่าก็พออยู่พอกินนะคะ ลาวบ่ได้ให้อดให้อยาก พ่อใหญ่ลาวรับผิดชอบดีนะคะ หน้าที่ลาว ลาวรับผิดชอบดี ลาวยอมรับอยู่ ลาวรับผิดชอบครอบครัวดีนะคะ ซั้นสาวเดือนบ่ได้อยู่นำลาวโดนปานนี้พี่น้อง ดูแลครอบครัว อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างลาวรับผิดชอบ หน้าที่ของลาว ลาวเฮ็ดเต็มที่ บ่ให้ <coughs> ลูกให้เมียอดอยาก บ่ให้ขัดสนเรื่องเงินทอง พอจับพอบายนะ บ่ถึงกับร่ำรวยเนอะพี่น้องเอ้ย บ่ถึงกับร่ำรวยแหละ แต่ว่าก็มีความสุขในแบบฉบับของเฮานะคะทุกคน ลางคนก็ว่า โอ๊ย ลางคนก็เว้าให้เฮา เหยียดเฮาก็มี ว่าเฮาได้ผัวฝรั่งขี้ทุกข์ซั่นซี้ ก็แล้วแต่เขาพี่น้อง เฮาก็ชีวิตของเฮาไป เฮาก็บ่ได้ว่าให้เขาดอก บ่ได้ตอบโต้ ต่างคนต่างอยู่ไปนะคะ คันเห็นว่าไผเว้าเฮาบ่ดี เฮาก็ถอยนะ สาวเดือนบ่แม่นเป็นคนที่สิไปซู่ซี้หีดะเนาะจ้ะ บ่แม่นสิเข้าซู่ซี้ต่อล้อต่อเถียง บ่แม่นคนแบบนั้นนะคะ เป็นคนแบบนั้น สิ้นชะตานี่ เว้าสู่กันฟัง สิ้นชะตาวาสนาบ่คือกัน <laughs> แม่นบ่พี่น้อง แข่งหยังแข่งได้อยู่ แข่งบุญวาสนาแข่งกันไม่ได้นะจ๊ะทุกคน อีหลี เว้าสู่กันฟังเม้ามอยนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตเนาะอันนี้นะคะทุกคน ถามยอดฮิตมันเลือกบ่ได้นี่แหละ คำถามก็สิตอบนะว่ามันเลือกบ่ได้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะหนึ่งท่าน สวัสดีจ้า เม้ามอยสู่กันฟังตอนบ่ายเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิไปรับลูกสาวคือเก่าคือเดิม บ่าย 2 ละ บ่าย 2 กว่าละจ้ะ มื้อนี้ก็ได้นะคะ เปิดค่าการมองเห็นนำแน่เนาะจ้ะ ยามบ่าย บางคนก็ว่า อู้ย มันเลือกไม่ได้ เลือกเกิดไม่ได้ แล้วแต่บุญวาสนาเนาะจ้ะเนาะ เกิดมาเฮาก็ยังเลือกเกิดบ่ได้เนาะ ใจอยากเกิดมาเป็นลูกกันมหาเศรษฐีเป็นพันๆ ล้านพู้นแหล้ว มันหากเลือกบ่ได้นี่เนาะพี่น้อง คันเลือกได้มันก็ดีนะตั๊วเนาะพี่น้องเอ้ย มันเลือกบ่ได้เด้ ชีวิตคนเรา สู้ไปตามวิถีชีวิตของเฮาในแบบฉบับของเฮานะคะ ก็บ่อยากเว้าหลายเรื่องอันพ่อใหญ่ เว้าหลายมันบ่แม่นแนวที่สิมาเว้านะจ๊ะ ลางเทื่อก็ได้ เฮาก็บ่อยากเว้าหั้นนะพี่น้อง ให้เกียรติเพิ่น จั่งใดเพิ่นก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวดีมาตลอดนะคะทุกคน เพิ่นก็ทำหน้าที่ดีของลาวนั่นล่ะ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เฮาก็บ่อยากเว้าหลาย เพราะว่าเฮาก็ให้เกียรติเพิ่นนะคะ ไปไสมาไสคือกัน สาวเดือนบ่ได้สนใจนะคะ เรื่องผู้ใดสิเป็นแนวใดก็อย่า สาวเดือนบ่ได้รำไรเด้พี่น้อง อยู่แต่ในเฮือน อยู่แต่กับครอบครัว อยู่แต่กับลูกกับเต้านะคะ ฮอดเวลาก็ไปส่งลูก ยามบ่ายมาก็ไปรับ บ่ไปไสอีหลีพี่น้อง 2 ปีละ 2 ปี 3 ปี บ่ได้ไปออกไปไสเลย อยู่แต่ในบ้านนะคะ สิไปก็ไปกินอาหารกินหยังกับครอบครัว มื้อแลงก็สิไปกินข้าวร้านอาหารอีกแล้ว มื้อแลงก็ได้ไป ไปก็ไปร้านเก่าร้านเดิมเฮาล่ะ อันนี้คือเว้าเรื่องไปเนาะจ้ะเนาะ สองมื้อสามมื้อจั่งออกจากบ้านไป ไปธุระนำลาวก็เราบ่ได้ไป ส่วนมากอยู่แต่บ้านพี่น้อง อยู่แต่ในบ้าน บ่ได้ไปไสโลด บ่ได้ไปไสนะคะ สวัสดีสองท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายกันยามบ่ายๆ เม้าท์มอยสู่กันฟังเรื่องชีวิตประจำวันของเราเองนะคะ แต่ว่าพูดถึงเรื่องอันฝรั่ง แต่ยังน้อยบ่เคยเห็นฝรั่ง เว้าอีกก่อนพี่น้อง เพิ่นกำลังเข้ามา ฝรั่ง เขาเจ้าซ่าว่า โอ้ มีฝรั่งมาสู่บ้านเฮา ว่าซั่นว่า <laughs> แต่น้อยๆ ดอกว่า อายุประมาณ 8 ปี 9 ปี บ่เคยเห็นฝรั่งแหม แล่นไปเบิ่งฝรั่งนั่นแหละที่เว้าให้ฟังพี่น้อง แล่นไปหลายคนเด้ เป็น 10 คนก็แม่น เด็กน้อยอยากเห็นฝรั่งนะ ฝรั่งเพิ่นผมทองเนาะ ตาก็บ่คือเฮาเนาะ คือดังโด่งๆ ซี้แหม เด็กน้อยแหม อยากไปเบิ่งแหม ฝรั่งเป็นคนแบบใดจั่งซี้แหม แล่นไป เขาเจ้าลือเขาซ่ากันว่าได้ผัวฝรั่ง ไทบ้านเขาเจ้ามาเยี่ยมกัน ว่าได้ผัวฝรั่ง เขาละซื้ออันซ่ากันว่าซั่น แต่กี้เด้ แต่หลายปีที่ โอ้ หลายปีละ แล่นไปเบิ่งบัดนี้ โอ้ ไปจอบเช้าจอบแลง ไปจอบฝรั่ง <laughs> <laughs> ถีบจักรยานไปยามใดส่องเบิ่งฝรั่งเด้ มาเว้ากันกับหมู่เด้เด็กน้อยเด้นะ9 ปี 8 ปีซุ ไปเบิ่งแล้วโอ้ฝรั่ง ขาวเนาะขาวแฮงเนาะสูงสูง ดังกันโด่งๆว่าซั่นว่ามาคุยเว้ามอยสู่กันฟังตามภาษาเด็กน้อยตะกี้ เออไปเห็นแล้ว เป็นไอดอล เป็นไอดอลเด็กน้อยสมัยตะกี้ฝรั่ง ไปไสมาไสก็เหลียวเบิ่งเด้ นะคะแต่ยังน้อย อีหลีบ่แม่นแต่สาวเดือนผู้อื่นก็เป็นคือกันเพราะว่าภาคอีสานเราแต่ก่อนก็บ่ทันได้มีผู้ใดมีผัวฝรั่งหลายเนาะ บ่ทันได้บ่ได้เห็นง่ายๆเว้าง่ายๆซะอีหลีแต่สาวเดือนยังน้อยประมาณ8 ปี 9 ปีนะ 10 ปีก็แม่นพี่มาเห็นหลายๆช่วงอายุ มันเรียนมัธยมแล้วเริ่มเห็นหลายแล้วในเมืองสกลก็เห็นดุบัดนี้ฝรั่ง ในเมืองสกลก็เห็นดุไปเล่นห้างเล่นหยังก็เห็นประจำเลยชินแล้วชินละบาดนี้เห็นฝรั่งละ ชินละเป็นปกติละแต่ก่อนน่ะเห่ออยู่เห่อบัดนี้เห็นดุๆหลายก็ชินนะอยู่ในเมืองสกลอยู่ห้าง ไปแต่กี้เป็นวัยรุ่นเรียนมัธยมไปหาเที่ยวห้างเที่ยวหยังกับหมู่ไปเห็นฝรั่งเป็นเรื่องปกติไปแล้วหลายละเริ่มหลายแล้วบัดนี้ฝรั่งไปทางใดก็ผู้ใดก็ได้ผัวฝรั่งเอาไปบ้านไปหยังเขาก็เห็นละพี่น้องบัดนี้ก็ชินละบัดนี้ นะคะชินละแต่ยังน้อยนะแม่นอยู่เห่ออีหลีแต่ยังน้อยนะ ไปหุ้มเบิ่งฝรั่งปุ๊บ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 เด็กน้อยก็บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นฝรั่ง บัดนี้เห็นแล้วก็ชินละบัดนี้นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ ชินละบัดนี้ เป็นจั่งใดน้อข่าวพี่น้อง ข่าวสิลบอีกแล้วรอบที่3แล้วนี่ สิลบอีกแล้วรอบที่3แล้วข่าวมาใหม่ไซไลกว่าเดิมนะ อ่ะมีข้อมูลมาแล้วว่าจะลบรอบที่3แล้วนะเขมร มันสิเข้ามาลบเราอีกแล้วเด้ รอบที่3แล้วเด้นี่ เบิ่งข่าวนี่มันเขาจะเริ่มแล้วนี่นะคะทุกคน อันนี้เขาก็ว่ายิงปืนยิงหยังมาทางเฮาน่ะก็มี นะคะ เริ่มรบ สวัสดีจ้า คุณมะลิ คุณมะลิดานะคะ สุภชาติ สวัสดีค่ะ เริ่มสิรบอีกรอบสาม มีข่าวมีแนวโน้มแล้วนะ เขมรก็มาปักอัน เขาเอิ้นบังเกอร์บ่ มาเฮ็ดบังกอกบังเกอร์อย่างแน่นหนา อยู่แถวชายแดนแล้วพี่น้อง สาวเดือนเพิ่งเข้าไปเบิ่งข่าวนะคะ เริ่มเตรียมพร้อมแล้ว มันเริ่มขนอาวุธขนหยังมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันน่าจะเสร็จแล้วนะ สาวเดือนคิดว่านะ มันน่าจะทำก่อนข่าวจะออกอีกเนาะจ้ะเนาะ จะออกก่อนมื้อนี้อีกเป็นอาทิตย์นะ เป็นที่ผ่านมานะมันน่าจะทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว เดี๋ยวนี้มันเตรียมอุปกรณ์เตรียมหยังไว้ เฮ็ดบังเกอร์อย่างแน่นหนาพุ้นเด้ เตรียมมาพร้อมแล้ว อาวุธนะ เขมรตามแนวชายแดนเดี๋ยวนี้นะ มันพร้อมที่สิรบกับเฮาแล้วเด้ แล้วไทยเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะจะรบรอบสามแล้วนะ ทุกคนค่ะ มันบ่ได้ยอมจ้ะ มันบอกว่ามันแค้น มันแค้น แค้นเฮา บัดนี้มันก็สิลักยิงปืนเข้ามา มันแค้นนะคะ มันแก้แค้น มันสิมาแก้แค้นเฮาหั่นน่ะ มันมาแก้แค้นเฮาโดยเฉพาะเลยรอบนี้มันเว้า <laughs> อ่านข่าวมา เนาะ เว้าสู่กันฟังนะคะ มันเข้ามาโลดเนาะพี่น้อง เจอดีแน่รอบสามนะคะทุกคน ไทยจัดให้แบบฉ่ำๆ นะคะทุกคน ได้ยินนั่น ทบ. ทหารเพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นสิจัดให้แบบฉ่ำๆ ไปเลยนะคะทุกคนนะ เอาหนักกว่าเก่านะคะทุกคน ละซังเนาะจ้ะเนาะ คือมันไม่ยอมนะทุกคน คือเว้าง่ายๆ มันบ่ยอมอะ มันไม่ยอม มันจะมา มันจะเอาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ารบรอบสาม รบรอบสามแล้วรอบสี่รอบอะไรเนี่ย บางทีมันก็มาหลอน มันก็มาหลอนกัดเฮาคือเก่าแหละพี่น้อง มันบ่จบบ่สิ้นดอกกับอันนี้นะ สาวเดือนคิดว่านะ เห็นไหมที่ไปอะไรนะทุกคน ไปหินสามก้อนสามอะไรนะ ผู้อันที่ว่าออกข่าวนะ เขาก็ยังมาแถลงว่าเขาไม่ได้ทำนะทุกคน นั่นนะ มันลอบกัดเฮาอีกแล้ว มันลอบยิงลอบกัดเราอีกแล้วทุกคน โอ้ย ตกใจพ่อใหญ่ลาวเฮ็ด พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดอัน ซ่อมเครื่องกาแฟ เครื่องกาแฟตก ดังบักแฮง ว่าแม่นเครื่องกาแฟเสียซะแล้ว ลาวว่าบ่ทันเสีย ตกจากมือลงสู่พื้นอันปูนนะแม่ มันสิบ่ปานใด เจ้าว่า ย้านแต่มันพังไปหั้นตั๊วเนาะ แม่นบ่ ลงใส่ปูนแท้ๆ เนาะ พักบาดหนึ่งโลด อย่างคักเลยนะ ตอนนี้ไปทำคลิปรีลก่อน คลิปรีลก็ได้เงินยาก ยากและยากกว่าเก่าพี่น้อง ยากคักยากแน่แม่นคลิปรีลนี่แหละ ได้เงินยากคัก บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนก็ได้ ทำคลิปรีลได้เหรียญยากมากเลยทุกคนตอนนี้ บ่ได้ง่ายๆ จ้ะ เหรียญนะ ได้เหรียญยากมาก ทำคลิปรีลได้ยากกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนนะโอเคอยู่ รูปภาพอีหยังแบบนี้ก็ รูปภาพรูปหยังแบบนี้ก็ เฮาลงไปก็ได้เทื่อละ 4-5 เซนต์ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ละ ได้ยากคลิปรีล บอกเลยว่ายากมาก จ่ายเหรียญยากมาก บางคนถ้าแม่นได้รวน ระบบรวนแล้วก็ไปเลย คือจั่งของสาวเดือน รวนไปแล้วรอบนึงนะคะ รวนไปแล้วได้รอบนึงแล้วเด้ ก็ยังมาเล่น บัดนี้เริ่มต้นใหม่ เล่นใหม่ ให้อันทุกสิ่งทุกอย่างมันแดงไปเบิดทุกอย่างแล้ว ให้มันแดงหมดทุกอย่างแล้วเราค่อยมาเริ่มเล่นใหม่ เริ่มเล่นใหม่ ก็โอเคอยู่ เขาบ่ตอบ สวัสดีค่ะ ขอบคุณรับชมคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ลงก่อนนะจ๊ะพี่น้อง